นี่คือเป็นการพาพระเจ้าขึ้นมะขามส้ม มะขามส้มนะพี่น้องเอ้ย มะขามส้มแต่ต้นเพิ่นตุ้ยได้นี่ ต้นเพิ่นตุ้ยได้นะ แต่ยังพอได้อยู่นะ ใบก็บ่มีนะมะขามส้ม อยู่บริเวณบ้านถ้ำแน่น บ้านโคกสะอาด ตำบลนาตาล มื้อนี้ มะขามของลุงวิทย์ หรือว่าลุงถ้ำแน่นนี่แหละนี่ มื้อนี้เพิ่นให้หลานชายไปได้ หมออ่างขึ้นมะขาม สะเหล่ามะขามไปขาย ว่างั้น มะขามสุกเด้ มะขามสุกเด้ ไม้ต้นแต่ต้นหลายมาก มะขามส้ม มะขามส้มมื้อนี้ มะขามส้มบ้านโคกสะอาด เพิ่นตอดไปขายเด้ ตอดแล้วก็สิแกะเป็นเม็ด แล้วก็แกะนวลไปขายว่างั้น พอได้เงินได้คำเพิ่นว่านี่ อัศจรรย์ได้ ต้นเพิ่นตุ้ยแต่ว่าหมากยังได้นี่ ใบก็บ่มีได้นี่ มีแต่หมากพู้น หมากมันจะสับลาบไปได้พู้น มะขามส้ม มะขามส้มพู้น
มีแต่หมาก มีใบ
นี่ ยังอยู่ได้พี่น้องเอ้ยนี่ ถึงว่าต้นเพิ่นสิตุ้ยก็ยังได้หมากได้ผลได้นี่ เพิ่นยังปะหมากไว้ให้อยู่ได้ เพิ่นตุ้ยตอนเพิ่นเป็นหมาก ตามเบิ่งเรื่องเวทเนาะ ตอนเพิ่นเป็นหมากเอาแล้วเพิ่นตุ้ยปะนี่ อันนี้ก็เก็บไปแกะไปขายแล้วนี่ นี่คือภาพเหตุการณ์เจ้าขึ้นมะขามส้มอยู่บริเวณบ้านโคกสะอาด ตำบลนาตาล มะขามลุงเวทล่ะนี่ อยู่พื้นที่ลุงเวทหรือว่าถ้ำแน่นก็แม่นล่ะนี่ บ้านโคกสะอาดนี่ได้ขึ้นมะขามส้มได้พี่น้อง มะขามส้มไปขาย พอได้เงินได้คำ พอได้คำเว้า ปีนี้ขายมะขามส้มได้จักบาทเนาะลุงเนาะ แล้วก็ถามว่าได้จักบาทเด้ ปีนี้ได้อยู่ได้ ขามส้มเพราะว่า
ได้อยู่
เด้นี่เบิ่งก็คือสิ เบิ่งคือสิบ่คือ พอได้อยู่ลุงเด้นี่
ได้ เป็นอยู่
เป็นตัวเป็นก็เป็นได้นี่ นี่ พี่น้องก็เบิ่งท่าทีคือสิบ่เป็นได้
เบิ่งเอาโลด
เพราะว่าต้นมะขามนี่ตุ้ยแต่หึงได้นี่ ตุ้ยแต่หึง แต่ว่าบังเอิญเพิ่นยังมีหมากอีกพี่น้องนี่
ยังพอได้กินได้ใช้อยู่
เออ ต้นมันตุ้ยเลยยังได้หมาก เพิ่นยังผากหมากไว้อยู่ได้
เออ มันเรื่องคนอย่างนี้
มะขามส้มนี่ก็ขายแพงได้ลุงเนาะ โอ้ 70 80 ได้
80
บ่ได้ถืกบ่ได้พี่น้องเอ้ยนี่ มะขามส้ม บ้านโคกสะอาด ตำบลนาตาล
เขาเริ่มมาแล้ว
แกะแล้วก็แกะเม็ดเอาแล้วขายเนาะ ขายนวลเนาะ
ขายนวลน้อย
เขาเจ้าว่าเขาเจ้าเอาไปเฮ็ดฮอดพุ่นบ่ อันคาราบอกคาราบาวพุ่นบ่นี่
โอ้ย มะขาม ขายชมมันได้
เฮ็ดได้อย่างไหน
เฮ็ดทุกอย่างเลยล่ะ
มะขามส้มนี่
เนี่ยมันนี่ก็ได้ เฮาก็เฮาแก่จักก็ได้เนี่ย ปอ
เนาะ นี่ โอ้
นี่หาเป็นไง โอ้ยว่า โอ้
มันบ่เสียหายกว่านะลุงเนาะ
เออ มันยังได้
ยังมีตัวได้อยู่ได้ นี่
ได้หลายคน ได้หลายคน
ยังพอได้อยู่ได้นี่ ถึงแม้ต้นเพิ่นสิตุ้ยเพิ่นก็ยังได้อยู่ได้ ยังมีหมากมีผลให้อยู่ได้นี่ มะขามส้ม